สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องทฤษฎีบทเศษเหลือ การหาเศษเหลือโดยการใช้สูตร ในการหารพหุนาม เมื่อเรานำพหุนามหารด้วยพหุนาม จะได้ผลหารทางที่ลงตัวมีเศษเป็นศูนย์และทางที่เหลือเศษ ไม่ใช่ศูนย์ แต่ในกรณีทั่วไป เมื่อหารพหุนาม p วงเล็บ x ใดๆ ด้วยพหุนาม x ลบ a ที่ a เป็นค่าคงตัว เมื่อหารแล้วมีเศษเราจะเรียกว่าเศษเหลือ
นิยามของทฤษฎีบทเศษเหลือ เมื่อพหุนาม p วงเล็บ x หารด้วยพหุนาม x ลบ a ที่ a เป็นจำนวนจริงใดๆ แล้วเศษเหลือจากการหารจะเท่ากับ p วงเล็บ a ตัวอย่างที่ 1 จงหาเศษเมื่อ 2x กำลัง3บวก 3x กำลัง2ลบ 5x ลบ4หารด้วย x บวก1วิธีทำให้ p วงเล็บ x เท่ากับ 2x กำลัง3บวก 3x กำลัง2ลบ 5x ลบ4หารด้วย x ลบ a จะเหลือเศษ p วงเล็บ a และ x ลบ a เท่ากับ x บวก1จะได้ a เท่ากับลบ1ดังนั้น p วงเล็บลบ1เท่ากับ2วงเล็บลบ1ยกกำลัง3บวก3วงเล็บลบ1ยกกำลัง2ลบ5วงเล็บลบ1ลบ4เท่ากับลบ2บวก3บวก5ลบ4เท่ากับ2ดังนั้นเศษคือ2
ตัวอย่างที่สอง จงหาเศษเมื่อ 5x กำลังสามลบ 3x กำลังสองบวก 7x บวก6หารด้วย x บวก2 a จะเท่ากับลบ2วิธีทำ ให้ px เท่ากับ 5x กำลังสามลบ 3x กำลังสองบวก 7x บวก6ดังนั้น p วงเล็บลบ2จะเท่ากับ5วงเล็บลบ2กำลังสามลบ3วงเล็บลบ2กำลังสองบวก7วงเล็บลบ2บวก6จะเท่ากับ5วงเล็บลบ8ลบ3วงเล็บ4บวก7วงเล็บลบ2บวก6จะได้ลบ40ลบ12ลบ14บวก6ดังนั้นเศษคือลบ60ครับ
ตัวอย่างที่สาม จงหาเศษเมื่อ 2x ยกกำลังสี่ลบ 2x ยกกำลังสามลบ 5x ยกกำลังสองบวก 3x บวกสี่หารด้วย x บวกหนึ่ง a เท่ากับลบหนึ่งวิธีทำ ให้ p วงเล็บ x เท่ากับ 2x ยกกำลังสี่ลบ 2x ยกกำลังสามลบ 5x ยกกำลังสองบวก 3x บวกสี่ดังนั้น p วงเล็บลบหนึ่งเท่ากับสองวงเล็บลบหนึ่งยกกำลังสี่ลบสองวงเล็บลบหนึ่งยกกำลังสามลบห้าวงเล็บลบหนึ่งยกกำลังสองบวกสามวงเล็บลบหนึ่งบวกสี่ จะได้2วงเล็บ1ลบ2วงเล็บลบ1ลบ5วงเล็บ1บวก3วงเล็บ1บวก4เท่ากับ2บวก2ลบ5ลบ3บวก4จะได้เท่ากับ0ดังนั้นเศษก็คือ0
ตัวอย่างที่ 4 จงแสดงให้เห็นว่า x บวก7เป็นตัวประกอบของ x กำลัง3ลบ 39x บวก 70 วิธีทำคือให้ p วงเล็บ x เท่ากับ x กำลัง3ลบ 39x บวก 70 หารด้วย x บวก7จะเหลือเศษ p วงเล็บ7ดังนั้น p วงเล็บลบ7เท่ากับลบ7กำลัง3ลบ39วงเล็บลบ7บวก70เท่ากับลบ343บวก273บวก70เท่ากับ0เศษเป็น0แสดงว่า x บวก7หาร x กำลัง3ลบ 39x บวก70ลงตัว
ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ